สวัสดีครับกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า ครับวันนี้หลังจากที่ ผมก็มี Review แกะกล่องเจ้า Boss GX-100 นะฮะ ไปอันนี้ก็เรียกว่าเป็นชุดสองเพราะว่าชุดแรกเขาขายหมดแล้ว <laughs> สั่งไปแล้วก็เขาของหมดก่อนประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มี ทำคลิปล่าสุดเป็นคลิปแบบเสียง soft ๆหน่อยนะฮะสำหรับ Boss GX-100 วันนี้ก็ หลังจากเลิกงานอันนี้คือได้ของมาวันนี้แหละแล้วก็ลองมาเล่นดูแล้วก็ ต่อเข้ากับ แอมป์ต่างๆหลายๆตัวนะฮะสองสามตัวที่มีอยู่ประมาณนั้นนะฮะก็ อาจจะเคยเห็นคลิปเก่าๆผมนะฮะก็พอจะตอบโจทย์ได้นะฮะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะสำหรับ เจ้า Boss GX-100 ตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะ บอก รายละเอียดนิดนึงก็แล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่อาจจะสนใจอยู่แล้วก็ จะแบบว่ามือใหม่ด้วยน้องมือใหม่ด้วยประมาณนั้นนะฮะ ก็ เบื้องต้นเลยเอาข้อดีนะฮะข้อดีหลักๆเลย เสียงดีมากนะฮะเสียงดีอันนี้แต่นี้ยอมรับว่าเสียงดีจริงๆแล้วก็ เข้ากับแอมได้ทุกตัวเลยนะฮะแอม ไม่ว่าจะเป็นโจโยเป็น Marshall เป็น อี วี เอส เสียงเหลือๆฮะเหลือเฟือจนแบบว่า ผมเองก็ไม่เล่นเสียงแตกของตู้ไปเลย <laughs> แตกตู้ อี วี เอส จริงๆแตกตู้ อี วี เอส ก็ มันก็ออกจากแนวแบบแนวแนว dry นิดนึงมันไม่ได้แบบว่าสไตล์บทแบบสไตล์เมทัลประมาณนั้นแต่ว่า ไอ้เจ้านี่ เสียงมันมีให้เราเลือกเยอะกว่าประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าเสียบเข้าหน้าตู้มันก็ครบเลยแล้วก็เสียงก็ไม่มีแบบไม่มีหน่วงไม่มีอะไรประมาณนั้นนะฮะเสียงดีต่อได้ทุกตู้ ไม่เลือกตู้ด้วยประมาณนั้นนะฮะ ข้อดีของมันนี่เลยข้อหลักก็ก็ต้องเสียงดีก่อนอยู่แล้วนะฮะทำเอฟเฟกต์มาแล้วก็ ข้อต่อไป เรื่องเกี่ยวกับพวก pedal ประมาณนี้นะครับผมว่ามันแน่นหนาดีนะฮะ มันแน่นหนาแล้วก็ ปกติเราเหมือนผมเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้นะ นี่ก็ยังไม่ได้เมื่อก่อนหรอกตรงนี้ก็ยังใช้อยู่ เอ็ม บี ยี่สิบห้า เนี่ย มันก็เป็นพลาสติกนะตรงนี้ตัวเหยียบเป็นพลาสติก พอเหยียบกดลงไปหน่อยเนี่ยมันก็จะติดวาใช่ไหมฮะติดวาวาแต่พอ เผลอเราเผลอแบบกำลังมันๆอ่ะเหยียบเข้าไปนิดนึงอ่ะวาวาปั๊บมันจะ ปิดวาวาซะงั้น <laughs> มันเหมือนก็เหยียบแรงนิดนึงมันก็จะ ทำให้หลุดออกไปแต่ตัวนี้ อาจจะเป็นเพราะยังใหม่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันแน่นหนามาก เหยียบแล้วมัน เหลือๆแล้วก็วามันมีครบหลายอย่างนะฮะให้เราเลือกอ่ะ แบบนี้ ตัวเอฟเฟกต์ถ้าพูดถึงในตัวเนี้ย มีให้เลือกโคตรเยอะ โคตรเยอะตรงที่ว่า มันเหมือนเขารวบรวมทุกอย่างเอาไว้นะในนี้แล้วก็แถมมีพวก Tube Screamer ด้วยนะฮะสำหรับ Ibanez นะเสียงเหมือน Ibanez เลย Tube Screamer นะ ที เอส แล้วก็มีแบบเอ่ ตู้แบบ rectify ประมาณนั้นนะฮะเป็นตู้ rectify แล้วก็มีแบบ ดอกลำโพงนู่นนั่นเลื่อน พวกไมค์ได้ระยะของไมค์ห่างใกล้อะไรประมาณนั้นนี้สำหรับงานบันทึกเสียงนะอ่ามันผมว่า เราเล่นเนี่ยเสียงแม่งเหมือนบันทึกเสียงเลยจริงๆอันนี้อันนี้บอกเพราะว่า เหมือนเราต่อตู้เนี่ย มันได้ character เสียงตู้นะเนี่ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยเหมือนต่อกับ Marshall ได้ character เสียง Marshall อยู่แต่ว่า พวกย่านเบสพวกอะไรมันมาเต็มเลยนะฮะต้องบอกว่างั้นอย่าง Marshall เองเนี่ยตอนผมต่อตัว เอ็ม อี ยี่สิบห้านะมันเจอเสียง fuzz เข้าไปมันเรียบร้อยเลย มันเหมือนกับ fuzz ตัวนี้มันทำให้มันไม่มีย่านเบสเลยมันกลายเป็นว่า เบสหายไปมันตัดย่านเบสไปแล้วตัว Marshall มันเป็นดอกลำโพงแปดนิ้วประมาณนั้นอ่ะมันเลยทำให้ไม่มีย่านเบสออกมาเลยมันทำออกมาแต่แหลมๆแป๊ดๆแล้วก็เหมือนกับเสียงมันจะบี้ๆหน่อยนะฮะสำหรับ เอ็ม อี ยี่สิบห้านะ พอมาเจอเจ้านี่ เสียบเข้าไป fuzz เลย <laughs> fuzz จริงๆเสียงมันแตกพร่าแต่ว่า มันยังคงคงความเป็น fuzz อยู่แล้วก็ Marshall ตัวเล็กๆตู้แปดนิ้วเนี่ย เบสออกมานู่นออกมาเต็มเลยนะฮะ ออกทุกย่านความถี่ประมาณนั้นนะฮะต้องบอกว่าไงแต่ว่าถ้ามาเทียบกันจริงๆมันก็คงเทียบกันไม่ได้เพราะว่า อ่า Boss ราคา อ่าราคาที่เริ่มต้นมันก็แค่หลักพันใช่ไหมหกพันกว่าประมาณนี้ไอ้เจ้านี้มาสองหมื่นมันต่างกันเยอะประมาณนะครับ processor เขาก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะฮะพวก option อะไรมันก็ต้องต่างกันเยอะนะประมาณนั้น อ่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่จี่เลยนะฮะไม่จี่จริงๆอันนี้ เพราะว่าผมเล่นกับกีตาร์ตัวนี้นะฮะกีตาร์กีตาร์ประกอบของผมนะฮะมันเป็นกีตาร์ที่ซื้อมาจาก เอ่อใน Lazada เลยอะกีตาร์จีนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นของจีนทั้งหมดเลยนะฮะในนี้แค่มาเปลี่ยนคอเฉยโอ้ยมันวางไม่ลงทั้งนั้น อ่ะ ปิกอัพอะไรไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะฮะปิกอัพเป็น single coil ทั้งคู่นะฮะของ Tele ตัวเนี้ย มันจี่โคตรๆต้องบอกว่างั้นอ่ะถ้าผมเล่นกับ Marshall มันก็จี่เล่นกับ อี วี เอส มันก็จี่แต่พอเสียบเข้ากับเจ้านี่ไม่จี่เลยนะฮะแล้วก็ บางตัวที่มันไม่ได้เปิดอ่า อะไรนะมันเหมือนเจ้านี้มัน suppressor มั้งนะชื่อของ Boss เนี่ย มันก็ไม่จี่อยู่ดีนะฮะตอนนี้เขาเขาจัดการเรื่อง กราวความจี่ได้ดีมากนะฮะสำหรับกีตาร์ใครจี่จี่ลองมาเสียบดู <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจี่โคตรๆอ่ะตัว Tele ผมมันจี่มากนะฮะ ก็ไม่จี่นะฮะเสียบไอตัวอ่ะไม่เสียบเปิดตัวที่แบบว่าเสียงแบบแตกเยอะๆก็ไม่ไม่จี่เลยนะฮะใช้ได้แล้วก็เสียงมีความหนาแล้วก็มีอะไรแล้วทั้งทั้ง preset ของเขาก็ ทำได้ดีมากนะฮะมันเข้ากับกีตาร์ทุกตัวเลยประมาณนั้นนะอันนี้ผมที่ทำคลิปล่าสุดไปเป็นคลิปแบบแนวแบบ soft ๆหน่อยอะใช้กีตาร์เจ็ดสายนะแต่คิดว่ากีตาร์เจ็ดสายผมเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาผมไม่เคยเปลี่ยนสายเลย <laughs> ถ้ามาเล่นในตู้เนี่ยมันก็เสียงจะเสียงแตกมันจะอู้อี้หน่อยมันเพราะว่าสายมันอาจจะเสื่อมสภาพไปแล้วแต่เสียบกับเจ้านี่ เสียงมันใสขึ้นมาได้นะฮะมันเหมือนกับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัว processor เขาเนี่ย มัน อาจจะไปชดเชยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ นี่แหละข้อดีของเขาก็ประมาณนี้เลยเรื่องเสียงดีเป็นหลักเลยนะฮะนะประมาณนั้นแล้วก็ต่อได้เยอะมากมายนะช่องต่อมันมีเยอะมากแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ต่อเยอะนะตอนนี้ก็ล่าสุดก็แค่ต่อแค่ ยู เอส บี ออกไปอัดกับ Sony Vegas แค่นั้นเองนะต่อออก Sony Vegas โดยตรงเลยสบายเสียงก็ใช้แค่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะฮะไม่ได้ว่าเพิ่มมันก็สามารถปรับได้ถึง เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะฮะตัวนี้ เป็นระดับสตูดิโอเลยนะฮะก็ได้เสียงคุณภาพสูงเลยล่ะนะตัว touch screen ก็โอเคฮะใช้งานได้ดีนะกด touch screen ก็ไปเร็วดีนะฮะไม่มีปัญหาแล้วก็การย้ายเอฟเฟกต์อะไรประมาณนั้นก็ อันนี้ ถือว่าเป็นข้อเสียนิดนึงแล้วกันนะคิดว่าเป็นข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่า ในกรุ๊ปของที่เขาจัดเอาไว้ให้นะฮะในทุกของเอฟเฟกต์นะในถ้าคนไม่เคยใช้เอฟเฟกต์ตัวใหญ่ๆแบบนี้เหมือนผมใช้ Boss มาก่อนเนี้ยผมกดตรงนู้นตรงนี้มันก็จะไปง่ายๆถูกไหมฮะแต่อันนี้มันก็ อาจจะแบ่งกรุ๊ปเอาไว้เยอะนิดนึงแล้วก็มีรายย่อยมันลากไปลากมาได้เลยครับ touch screen คือมันทำให้เราง่ายขึ้นนั่นเอง ลากตรงนี้ตรงนั้นมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาจัดกรุ๊ปมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ได้แค่ touch เปลี่ยนออกจากเป็น mono เป็นสเตอริโอแค่นั้นเองนะฮะประมาณนั้นมันก็คล้ายๆกับ เราจัดเอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะเหมือนพวก plug-in ต่างๆนะมันก็สไตล์แบบนั้นก็ อาจแล้วก็คล้ายๆกับพวกเอ่อเอ่ออะไรนะ Line six ประมาณนั้นนะฮะก็คล้ายๆกันที่ที่ทำ ก็รูปแบบก็คงคล้ายๆกันนะฮะแต่ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีเร็วตอบสนองดีนะฮะไม่มีปัญหา อ่ะ นั่นแหละคือข้อเสีย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ blank blank ที่เรากดเนี้ยฮะ เรากด blank อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยใช้ตัวใหญ่เหมือนกันหรือว่าตัวใหญ่อาจจะเป็นนี้อยู่แล้ว อ้าวลืมเดี๋ยวบอกข้อดีก่อนอีกอันนึง tuner เยี่ยมมากนะฮะต้องบอกว่า tuner แบบนี้เขามีแบบว่าเป็น poly เลยเหมือนคล้ายๆพวก ที ซี Electronic นะฮะที่เป็น poly ที่คนนิยมใช้อ่ะตัวนี้ โคตรตรงนะฮะปรับแล้วมันแบบว่า ปรับง่ายแล้วก็หาแบบตรงง่ายๆสำหรับกีตาร์ประกอบของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะหาคีย์ยากถ้าผมใช้กับ Boss เอ็ม อี ยี่สิบห้านี่แม่งหายากมากนะฮะแล้วก็มันจะไม่ตรงแบบเขียวเลยทีเดียวนะฮะมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งสวิงแบบสุดๆไอ้นี่ tuner นี้ ตรงสุดๆแล้วก็ปรับแบบหมุนนิดเดียวมันแบบเหมือน sensitive มันค่อนข้างสูงนะฮะต้องบอกว่า tuner เยี่ยมมากอันนี้ต้องบอกได้เลย แล้วก็ สามารถปรับเป็นเจ็ดสายได้นะครับเป็นกีตาร์เจ็ดสายมันมีย่าน low ต่างๆที่บอกเราจะ drop A drop C drop B drop อะไรประมาณนั้นนะฮะ ตัวนี้รองรับย่าน low ได้นะฮะก็ ปรับแล้วเจอเลยมันไม่เหมือนเอฟเฟกบางตัวเอฟเฟกบางรุ่นก็ปรับย่าน low แล้วมันไม่เจอเช่น Boss เอ็ม อี ยี่สิบห้าไม่เจอนะฮะถ้าปรับย่าน low ผมใช้กีตาร์เจ็ดสายมาตั้งกับตัวเนี้ยหาสายเบสสายสายที่เจ็ดอะหาไงก็ไม่เจอ <laughs> ประมาณนั้นแต่ตัวนี้เขาทำไว้รองรับเรียบร้อยนะฮะมี สามารถปรับย่าน low ของกีตาร์เจ็ดสายได้ก็คือมันมีเมนูของเจ็ดสายเลยนะโดยตรงอันนี้ลองปรับดูแล้วโอเคเยี่ยมเลยแล้วก็ตั้งสายได้ มีความเที่ยงตรงสูงนะฮะอันนี้ข้อเสียคืออย่างเดียวคือ ปรับแบงค์แล้ว มันมีหนึ่ง สอง สามก็คือมันเป็นกรุ๊ปของมันนะฮะตัวนี้มันมี preset เอ่อ จำไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นมี preset ค่อนข้างเยอะพอเราเลือก preset กดไปขึ้นลงขึ้นลงมันคือตัวหน้าใช่ไหมฮะ คือกรุ๊ปของมันมันก็จะมีอีกหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นตัวย่อยนะฮะเป็นตัวย่อยกลายเป็นว่าพอเรากด เลือกเสร็จปั๊บเราต้องมาเลือกก่อนว่าไอ้ไหนมันอยู่ตรงไหนวะประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนเซตเองนี่มันมาจากโรงงานผมจำชื่อมันไม่ได้หรอกเหมือนผมตอนนี้ถ้าบอกผมไปเล่นสดอ่ะผมจำไม่ได้เพราะว่า มันไม่ได้เซตให้เรียงกันเหมือนกับว่าอ่านี่มี clean อ่ามีเสียงแตกนี่มีคอรัสอันนี้มี delay ประมาณนั้นถ้าเราบอกอย่าเซตแบบนั้นมันต้องกลับต้องไปเซตเอาเองเราไปเลือกอาแล้วก็มา write เอาใส่เข้ามาในตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นหรือเราจะเปลี่ยน ตรงปุ่มกดไปเลยก็ได้อ่าอันนี้ก็ สามารถปรับแต่งได้แต่มาในเบื้องต้นถ้าคนเล่นเลยที่ไม่ได้ไม่ได้เอาเข้าคู่มือนะก็จะงงนิดนึงตรงที่ว่า กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้ว มันกระพริบอยู่ตรงนี้ฮะกระพริบกระพริบกระพริบพริบทุกงานเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะกด หนึ่งเสียงนี้สองเสียงนี้สามเสียงนี้สี่เสียงนี้เสียงมันไม่ซ้ำกันนะฮะมันเป็นเสียงของรายย่อยแต่ละตัวแต่มันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันสักทีเดียวประมาณนั้นที่เขาเซตมานะฮะตาม preset ของโรงงานนะประมาณนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วจะเอาไปเล่นสดเลยก็อาจจะงงนิดนึง <laughs> ว่าไอ้กูแป้งกูตอนที่กูจะเล่นเสียง clean แล้วกูต้องมาเหยียบก้มมาหามองอยู่เนี่ยมันก็ยากนิดนึงนะฮะต้องบอกว่างั้นถ้ากลับมาแล้วค่อยมาเซตเป็นของตัวเองนะ โอเคแล้วก็ option มันมาเต็มอยู่แล้ว พวกมี MIDI in MIDI out ตรงนี้มันสามารถที่จะ ไป control ออกเอ่อ line MIDI ได้ได้ถึงเจ้าไปเก้าช่องหรือสิบช่องประมาณนั้นผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ละ ตอนนี้ลองเสียบดูแล้ว มันมันมองเห็นประมาณนั้นนะฮะแต่ ข้อเสียอีกนิดนึงก็คือ มีช่องสำหรับเอ่อบลูทูธนะครับ Optical เนี่ย Optical Bluetooth Dual Adapter ตรงนี้ Boss ไม่ให้มานะฮะไม่มี include นะไม่ include ประมาณนั้นก็คือตัวนี้มันเป็นแค่ยางปิดเอาไว้เฉยๆเราต้องซื้อมาใส่เองนะฮะสำหรับท่านที่อยากจะต่อโทรศัพท์มือถือนะฮะเพื่อจะเล่นกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะโทน ที่เป็นโทนโทนของของ Boss อ่ะอ่ามันมีสามารถปรับแต่งเสียงได้ โดยที่จะผ่าน หน้าจอเหมือนกันนะฮะมันจะมีปรับเอฟเฟกต์ปรับนู่นปรับนี่ได้ อันนี้มันต้องผ่านบลูทูธแต่ Boss เขาไม่ให้มา อันเนี้ย ซื้อมาต้องมาซื้อเองซื้อเพิ่มเข้ามานะ จริงๆสองหมื่นก็น่าจะแถมให้แล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค ตามนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไร เรื่องเสียงพวกอะไรผมมันผ่านหมดเลยนางนี้ตอนไม่ได้แบบปรับแต่งอะไรมากมายก็ ไม่ได้ปรับแต่งเลยดีกว่า ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมาย ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย นี่ที่อัดไปให้ฟังคลิปเสียงแบบ soft ๆก็คือ จากตัวนี้เลยโดยตรงนะฮะ แล้วก็เล่นกับ backing track ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ เสียบ input ไม่เกี่ยวเลย เราเปิดสวิตช์ก็ติดแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมีสวิตช์เปิดนี่ไม่จำเป็นจะต้องเสียบ input ก่อนจะถึงจะติดประมาณนั้นนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ พวกระบบเสียงพวกอะไรเนี่ยดีมากอยู่แล้วนะฮะ ก็คือมันก็คุ้มค่าคุ้มราคากับเรื่องของเสียงนั่นแหละ แล้วมันก็ ต้องบอกว่าเสียบกับตู้ไหนก็เสียงดีอันนี้ อันนี้การันตีเลย การันตีใครซื้อมาแล้วไปเสียบตู้ตัวเองแล้วเสียงไม่ดีนี่ มามาที่บ้านผมได้เลย <laughs> เฮ้ยเสียงไหมบอกว่าเออประมาณนั้นอย่าไปเสียบตู้อะไรตู้ลำโพงบ้านแล้วกันเฮ้ยแต่ตู้ลำโพงบ้านน่าจะได้เหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นนะฮะมันมี send return ด้วยมีอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะ ตรงนี้มี control มี amp control อะไรอย่างนี้นะ ที่เรายังไม่ได้เล่นอยู่มีอีกหลากหลายประมาณนั้น เดี๋ยวก็ผมจะอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่สนใจอยู่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ที่เท่าที่ผมเห็นนะฮะวันนี้ก็วันวันแรกที่ได้ลองเจ้านี่ แต่ เสียงดีโคตรๆแค่นั้นเองนะฮะเอาว่าผมได้ยิน เออได้ยิน ได้ลอง นี่กับ เอ็ม ยี่สิบห้า โอ้ เอ็ม ยี่สิบห้า มันก็เด็กน้อยเลย มัน <laughs> มันเด็กน้อย อันนี้มันแบบว่า professional นะประมาณนั้นนะฮะต่างกันเยอะนะฮะเสียง ระดับเหมือนกับตอนนี้อ่าไอ้นี่เป็นเสียง เอช ดี ไอ้นี่เป็นเสียง เอช ดี นะ เอช ดี หรือว่าเป็นระดับ Blu-ray เลย <laughs> Blu-ray ระดับสูงกว่าประมาณนั้นแต่อันนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะ ผมก็จะสะสมไว้มาเก็บว่า ให้มันเป็นพี่น้องกันนะฮะโอเคคลิปนี้ผมว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าน้องมือใหม่ที่สนใจอยู่นะฮะตอนนี้ก็ของมาแล้วเพราะว่าผมสั่งที่ ซี ที Music นั่นเองนะฮะก็เป็นร้านประจำผมนะฮะผมก็สั่งที่นี่ประจำ ก็ อุปกรณ์เครื่องดนตรีหลายๆตัวก็ สั่งจาก ซี ที Music แต่ว่าที่อื่นก็มีบ้างบางอย่างเขาไม่มีก็สั่งที่อื่นประมาณนั้นนะฮะเปิดพวกกองชุดพวกอะไรก็มาจาก ซี ที หมดแหละนะฮะกีตาร์ส่วนใหญ่ก็มาจาก ซี ที นะฮะอันนี้ซื้อจริง ส่งจริงโอนจริง <laughs> หมดตังค์จริงๆประมาณนั้นนะฮะก็ไม่มีปัญหาอันนี้โปรโมทให้ร้านเขานิดนึงนะฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่ยอมลดราคาให้ผมนะเขาบอกว่าไง <laughs> งอนนิดนึงนะฮะประมาณนั้นไม่เป็นไรฮะก็ เอาเป็นว่าสำหรับท่านที่สนใจอยู่ก็ลองฟังดูเป็น guideline ก็แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าเรามาลองเป็นแบบเสียงแตกโหดๆกันบ้างนะฮะก็คือ แบบว่าไม่ปรับแต่งอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัดเสียงมาแล้วเป็นยังไงนะฮะสำหรับท่านที่รอฟังอยู่นะโอเคครับสำหรับที่นี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ